วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่จะเริ่มสามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่ง plus อย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะสามารถใช้เงินได้ไม่เกิน สองร้อย บาทต่อวัน วันนี้นะครับเป็นวันแรกที่สามารถเริ่มใช้จ่ายสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่ง plus ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังโดยประชาชนผู้ได้รับสิทธิ์จะต้องเติมเงินเข้า G Wallet นะครับเพื่อใช้จ่ายเงินคนละครึ่งร่วมกับรัฐบาล และสามารถเริ่มซื้อสินค้าและบริการกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ ตั้งแต่เวลานาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสาม นาฬิกานะครับ แล้วก็ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เลย โดยกลุ่มผู้ประชาชนผู้เสียภาษีจะได้รับ สองพันสี่ร้อย บาทต่อคนนะครับ ตลอดโครงการ ส่วนกลุ่มประชาชนทั่วไปจะได้รับ สามพัน บาทต่อคนนะครับ ซึ่งจะใช้สิทธิ์ได้ไม่เกิน สองร้อย บาทต่อคนต่อวัน และมีเงื่อนไขต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ไม่เช่นนั้นอาจถูกยกเลิกสิทธิ์ได้นะครับ ด้านนายเอกพิตินิติทัณฑ์ประภาส รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ กล่าวว่าขณะนี้มีร้านค้าลงทะเบียนประมาณ หกแสน ราย ซึ่งร้านค้ายังสามารถลงทะเบียนได้จนถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีข้อแนะนำสำหรับร้านค้าร่วมคนละครึ่ง plus ว่า คิว อาร์ Code ที่ร้านค้าจะให้ลูกค้าสแกนจ่ายในโครงการ จะต้องเป็นแบบใช้ครั้งเดียวนะครับ ต้องใส่ราคาและสร้างใหม่อีกครั้ง ไม่เหมือนกับการปริ้น คิว อาร์ Code บัญชีเงินฝากมาติดไว้ที่หน้าร้านนะครับ ไปกันที่ราคาทองคำนะครับ ร่วงวันเดียว สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ราคาทองคำตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้นะครับ ราคาปรับร่วงลงถึง สองพันหกร้อยห้าสิบ บาท หลังเปลี่ยนแปลงไปถึง สี่สิบเก้า ครั้ง ส่งผลให้ราคาทองคำน้ำหนัก หนึ่ง บาท หลุดบาทละ หกหมื่น บาทแล้วนะครับ โดยปิดตลาดไปที่ทองคำแท่งขายออกประมาณบาทละ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ และทองรูปพรรณเหลือบาทละ หกหมื่นเจ็ดร้อย บาทครับหลังโซเชียลแห่แชร์ดอกไม้ประดับไฟงานยี่เป็งนะครับ ที่มีสีสันสดใส จู่ๆก็พ่นสีดำทับ หลายคนบอกว่าน่าจะมีวิธีการที่ดีกว่านี้นะครับ ล่าสุดนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่ายังทำไม่เสร็จนะฮะ และนี่ก็คือภาพดอกไม้ประดับไฟที่ทางเทศบาลนครเชียงใหม่ นำมาติดตั้งไว้ตามถนนในเขตตัวเมืองนะครับ เพื่อต้อนรับเทศกาลยี่เป็ง หรืองานประเพณีลอยกระทงของชาวล้านนา ที่กำลังจะมาถึงนะครับ
สีดำทับเพื่อแสดงความอาลัยผู้คนก็พากันมาถ่ายรูปแล้วก็แชร์ลงในโซเชียลบอกว่าเอ๊ะ
แต่จู่ๆดอกไม้เหล่านี้ก็ถูกพ่นสีดำทับ เพื่อแสดงความ
มันมีวิธีการจัดการที่ดีกว่านี้
อาลัย
มองว่าการถวายความอาลัยไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นสีดำอย่างเดียวหรือว่าเป็นสีดำทั้งเมือง
ทีนี้เรื่องมันก็เกิดขึ้นนะครับผู้คนที่พากันไปถ่ายรูป ไปแชร์ในโซเชียลมีเดียครับ
หลายคนบอกว่า
บอกว่าน่าจะมีวิธีการจัดการที่ดีกว่านี้ไหม มองว่าการถวายความอาลัยไม่ได้หมายถึงต้องมีสีดำทั้งเมือง หลายคนบอกว่าดูแล้วไม่เหมาะสมเพราะงานยี่เป็งคือประเพณีเก่าแก่นะครับ ต้องร่วมกันสืบสานงานประเพณี ขณะเดียวกันก็ต้องแสดงความจงรักภักดีด้วย จริงๆแล้วเทศบาลควรจะไปสอบถามผู้รู้นะครับ ดอกไม้สีดำแบบนี้ดูไม่มีความเป็นศิลปะ นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่นะครับ ลงพื้นที่ไปติดตามงาน เรียกประชุมฝ่ายที่เกี่ยวข้องทันที
สีดำทับเพื่อแสดงความอาลัยผู้คนก็พากันมาถ่ายรูปแล้วก็แชร์ลงในโซเชียลบอกว่าเอ๊ะ
แล้วก็ชี้แจงว่าสิ่งที่เห็น ยังไม่ใช่ผลงานที่
มันมีวิธีการจัดการที่ดีกว่านี้
เสร็จสิ้นแล้ว หลังจากนี้นะครับก็จะมีการนำดอกไม้สดมาตกแต่งเพิ่มเติม
มองว่าการถวายความอาลัยไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นสีดำอย่างเดียวหรือว่าเป็นสีดำทั้งเมืองหลายคนบอกว่าสีดำทับเพื่อแสดงความอาลัยผู้คนก็พากันมาถ่ายรูป
และมีป้ายข้อความ ร่วมแสดงความอาลัย และเทิด พระเกียรติครับ คนร้ายตีเนียนนะครับเข้าไปขอดูทองคำรูปพรรณอ้างว่าจะซื้อให้แฟนสาวนะครับ แล้วก็อาศัยจังหวะที่เจ้าของร้านเผลอนะฮะฉกทองหนีออกไปอย่างหน้าตาเฉยเลยนะครับ ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ บันทึกชายรูปร่างท้วมใส่เสื้อแขนยาวทำทีเดินเข้ามาในร้านขายทองนะครับ ในเขตเทศบาลมาบตาพุดจังหวัดระยอง อาศัยจังหวะที่เจ้าของร้านหันหลังให้นะครับคว้าทองรูปพรรณเส้นละหนึ่งบาทจำนวนห้าเส้น วิ่งออกจากร้าน ขี่รถจักรยานยนต์นะครับ สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนที่จอดไว้หลบหนีไป เจ้าของร้านทองเล่าว่าคนร้ายทำทีเดินเข้ามาสอบถามนะครับ เหมือนลูกค้าทั่วไป มาถามหาทองแท่ง จึงบอกว่าไม่มี ก่อนจะขอดูทองรูปพรรณบอกว่าจะซื้อไปให้แฟนสาวนะครับ แล้วก็ยังทำทีเป็นวิดีโอคอลคุยกับแฟนสาวให้ช่วยเลือก แล้วก็ฉกทองวิ่งหนียอมรับว่าเคยถูกคนร้ายฉกทองมาแล้วสามครั้งนะครับ แต่ถูกจับได้ทุกคน เบื้องต้นนะครับ ตำรวจสภ.มาบตาพุดเก็บลายนิ้วมือคนร้าย โดยชุดสืบสวนเร่งติดตามตัว พบว่าคนร้ายขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปแล้ว เปลี่ยนเป็นรถกระบะนะครับ ขับหนีไปทางซอยเขาไผ่ล่าสุดนะครับ ตำรวจรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้ว ทำงานเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง อยู่ระหว่างประสานให้ญาติติดต่อเข้ามอบตัวกับตำรวจครับ